พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นพระอรหันตสัพพัญญู ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และเป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ก็ขอถวายความเคารพท่านพระอาจารย์มหาเฟรมผู้เป็นประมุขประธานในสังฆวาสแห่งนี้ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ก็ขอความสุขนะความเจริญนะจงมีแก่ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน
สาธุ
ภัยของชีวิต ภัยของชีวิตคือความประมาท ภัยของประชาราษฎร์คือขาดความสามัคคี แต่ภัยของบุรุษสตรีก็คือความไม่สำรวมระวัง ภัยของการฟังก็คือไม่ตั้งใจ นะจึงให้พวกเราตั้งอกตั้งใจ สุดสูสังละปเตปัญญังนะการฟังด้วยดี ย่อมเกิดปัญญา นะก็อนุโมทนากับทุกคนทุกท่าน นะที่ได้มาร่วมกันยินสิ่งใหม่นะเข้าใจสิ่งเก่าบรรเทาความสงสัย นะแล้วก็ทำความเห็นถูกให้เร็วไว นะเพราะฉะนั้นวันนี้ นะเล่าเรื่องราวของพระพุทธเจ้าก็จะฝากธรรมะให้พวกเรา ลองน้อมไปประพฤติปฏิบัตินะสักสี่ข้อสี่ประการวันนี้ นะเรียกว่าเป็นทางก็แล้วกันวันนี้ให้เกี่ยวกับทาง นะทางเสื่อม อย่าไปทำนะทางข้อที่หนึ่งประการแรก ทางเสื่อมอย่าไปทำ ทางต่ำอย่าไปเดิน ทางเพลินอย่าไปหลงนะทางตรงให้รีบไปนะสี่ข้อ นะประการที่หนึ่งเอาลองว่าตามก่อนนะพนมมือขึ้น ทาง ทางเสื่อมอย่าไปทำ
ทางเสื่อมอย่าไปทำ
ทางต่ำอย่าไปเดิน
ทางต่ำอย่าไปเดิน
ทางเพลินอย่าไปหลง
ทางเพลินอย่าไปหลง
ทางตรงให้รีบไป
ทางตรงให้รีบไป
จำได้ไหมลองว่าเองหนึ่งสองสาม
ทางเสื่อมอย่าไปทำ ทางต่ำอย่าไปเดิน ทางเพลินอย่าไปหลง ทางตรงให้รีบไปเจ้าค่ะ
เอาสาธุเอาคือจำได้เดียวแหละโอ้ยอาจารย์เปรมเทศหรอวะเนี่ย เออ ทางเสื่อมอย่าไปทำโยมนะ ทางเสื่อมมีอะไรบ้าง นะ ถ้าเสื่อมมันอยู่สามอย่างนี้แหละโยมเสื่อมญาตินะเสื่อมญาติเสื่อมเสื่อมญาตินี่เสื่อมมิตรนี่แหละ นะแล้วก็เสื่อมทรัพย์ นะแล้วก็เสื่อมปัญญาสามเสื่อมสามอย่างเนี่ยอย่าไปทำ เสื่อมญาติ เสื่อมญาติเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม เป็นคนตระหนี่โยมถ้าเกิดเราจะเสื่อมจากญาติเสื่อมจากเพื่อนเนี่ย เป็นคนตระหนี่ นะไม่ยอมเอื้อเฟื้อไม่ยอมแบ่งปันนะไม่ยอมอนุเคราะห์กันเนี่ย ใครก็ไม่เข้ามาหา ตระกูลก็ไร้ญาตินะตนีอาวาสขาดสัมพันธ์ นะตนีลาภขาดคนเกงยำตนีธรรมขาดความเจริญเนี่ย นะถ้าเกิดเราตนีหรือว่าไม่แบ่งปันไม่เอื้อเฟื้อเนี่ย ขาดญาติขาดมิตร นะขาด เรียกว่าจะไม่มีคนเข้ามาหาเราแหละโยมนะเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันอนุเคราะห์ นะเสื่อมจากญาติเนี่ยนะตระหนี่แล้วก็เป็นคน พยาบาทขี้โกรธแล้วก็ริษยานะเราต้องขจัดออกไปถ้าเกิดเราไม่อยากเสื่อมจากญาตินะ อยากจะมีเพื่อนฝูงอยากจะมีญาติเยอะเนี่ยเราต้องเป็นคนเอื้อเฟื้อแบ่งปันญาติก็คือไม่ให้ทำสิ่งนี้ นะที่เป็นความตระหนี่ความพยาบาทนะและความอิจฉาริษยาตัดออกไปเลยจากจิตใจ นี่คือทางเสื่อม นะประการที่หนึ่งเสื่อมญาติสองเสื่อมทรัพย์นะทรัพย์สินเงินทองเนี่ย นะโยมว่าทำไมถึงคนถึงไม่มีทรัพย์สินเงินทอง พอฮู้ไหม ฮู้อยู่ป่ะ นะมันมีอบายโยมอบายสายต่ำเนี่ย ทั้งหมดอยู่สิบอย่างด้วยกัน นะสิบอย่าง เรียกว่าอบายมุขนะอบายมุขหกอบายมุขสี่รวมกันเป็นสิบเนี่ยพุทธองค์ก็ตรัสเอาไว้ชัดเจน นะพระคุณเจ้าก็มาพูดบ่อยแล้ว นะ ก็คืออะไรบ้าง นะก็คือ ชอบดื่มสุราเที่ยวกลางคืนดูการละเล่นเล่นการพนัน คบคนชั่วทำตัวเกียจค้านเนี่ยอันนี้หกประการเรียกว่าอบายมุข อบายแปลว่าเสื่อมนะมุขะนะแปลว่าปาก นะสิ่งเหล่านี้เป็นปากทางแห่งความเสื่อม เป็นนักเลงพนันนักเลงสุรา นะนักเลงหัวไม้แล้วก็นักเลงผู้หญิงเจ้าชู้นี่แหละ นะถ้ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งโยมไม่ต้องถึงสิบอย่างหรอกในข้อนี้นะ ไม่มีทรัพย์หรอกโยมมีสิบล้านมีร้อยล้านก็ไม่เหลือ ในพระไตรปิฎก ก็มีให้เห็นโยมนะรวย รวยสี่สิบโกฏ สี่สิบโกฏโกฏหนึ่งสิบล้านสี่สิบโกฏแสดงว่ามีทรัพย์สี่ร้อยล้าน กหาปณะ พอพ่อนะสิ้นไปแล้วนะลูกนะติดการพนันเที่ยวกิน นะ ไม่เหลือเลยโยม นะไม่ถึงไม่นานเลยแหละ นะมีทรัพย์อยู่สี่สิบโกฏไม่สามารถรักษาทรัพย์ได้นะเพราะว่าติดอบายมุขนี่แหละ นะติดการพนันนะดื่มเที่ยวกินเป็นนักเลงนะสตรี นะนักเลงหัวไม้เป็นหมดเลยโยมภายในไม่กี่ปีทรัพย์หมดเลย นะรักษาทรัพย์ไม่ได้ นี่เหมือนกันนะถ้าเกิดเราอยากรักษาทรัพย์มีเงินทองก็ต้องตัดออกไป นะเรียกว่าขยันหานะรักษาเป็นนะคบเพื่อนแต่คนดีเลี้ยงชีวีโดยประหยัดรัดเข็มขัดพอประมาณ เราจะรักษาทรัพย์ได้ นะนี่ไม่ให้เสื่อมทรัพย์นะประการที่สอง ประการสุดท้ายเนี่ยเสื่อมปัญญา นะเสื่อมสติปัญญาเพราะอะไร ฟังไม่เป็น คนที่ไม่ฟังไม่มาฟังเนี่ยนะไม่ได้ คนไม่ค่อยชอบฟังธรรมโยมสัจจะคนไม่ค่อยชอบฟังเท่าไหร่ นะความจริงเนี่ยแหละนะพอพูดถึงเรื่องของความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากความทุกข์นี่คนไม่ชอบฟัง แต่ถ้านั่งนินทาเนี่ยได้ทั้งวัน <laughs> คุยเรื่องคนอื่นนี่ได้ทั้งวันนะนะแต่มาฟังเรื่องสัจจะเนี่ยนะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะเรื่องความเป็นความตายเรื่องสัจจะเนี่ยไม่ค่อยฟัง ไม่ค่อยอยากฟังนะมันเคืองหู <laughs> นี่แหละคุณโยมมันฟังไม่เป็นนะเพราะฉะนั้นเราต้องฟังเป็นแล้วก็พิจารณาเป็น นะสุดท้ายต้องภาวนาให้เป็นเราจะได้ไม่เสื่อมปัญญา นะอันนี้คือ ทาง ทางเสื่อมนะทางเสื่อมอย่าไปทำนะเสื่อมจากญาติ นะเสื่อมจากทรัพย์แล้วก็เสื่อมจากปัญญาเราต้องทำตรงข้าม นะก็คือให้เรา ให้มีรู้จักฟังนะอย่างปัญญาให้รู้จักฟังพิจารณาเป็นแล้วก็ภาวนาเป็น ทางเสื่อมอย่าไปทำทางต่ำอย่าไปเดิน ทางเพลิน เอามาเอาดูทางเพลินโยมส่วนใหญ่เราจะเพลินอะไร กามคุณทั้งห้า กามคุณทั้งห้า เพลินทางตาเพลินทางหู จมูกลิ้นกายใจนี่แหละเพลินนะไปกับโลก นะเราต้องรู้จักตัดกระแสบ้าง ต้องรู้จักตัดกระแสทวนกระแสข้ามกระแสทวนกระแส อย่าไปตามกระแส ส่วนใหญ่ ทั้งโลกแหละคนทั้งทั่วไปเนี่ยจะตามกระแสนะเห็นว่าไอ้นี้ดีไอ้นี่เจริญหูเจริญตาของใหม่ รถเนี่ยแหละคุณโยมไม่ต้องเอานะมีนะ รถตัวเองก็ใช้ได้อยู่ผ่อนก็ หมดยังไม่ดีเลยอ่ะนะเห็นรุ่นใหม่อะไรมาเนี่ยผ่อนไป สองสาม ปี เห็นรุ่นใหม่มาเอารุ่นเก่าเราเนี่ยแหละไปเทิร์นนะเห็นบ่อยมากเลย นะแล้วก็ไปผ่อนต่ออีกทั้งที่คันเก่าก็ใช้มา สามสี่ ปีอย่างเงี้ย ก็จริงๆก็ต้องใช้ไปได้อีกเรื่อยๆแหละแต่ว่าสิ่งใหม่มาไงมันยั่วยวนว่าเออเราก็พอหาได้ ก็เลยเก็บเงินไม่ได้เก็บทรัพย์ไม่ได้สักทีนะเพลินทางทาง ตาทางจมูกนะ ไปเรื่อยนะก็เลยทำให้ติดในกามคุณนะไม่ กามคุณนี่ไม่ใช่เรื่องเอ่อชายหญิงอย่างเดียวนะโยมตาหูจมูกลิ้นกายใจนะทั้งหมดนะ นะไม่ว่าจะเป็นวัตถุต่างๆนี่แหละ นะอันนี้ทางเพลินอย่าไปทำ นะ ทางเสื่อมอย่าไปทำทางต่ำอย่าไปเดินทางเพลินอย่าไปหลงนะเพลินในกามคุณ ทางตรงให้รีบไปทางตรงให้รีบไป ทางไหนตรงสุดนะมรรค อริยมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิ จำได้ไหมเนี่ย นะในธรรมจักรนะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมากัมมันตะสัมมาสมาธิสัมมาสตินะเป็นแปดข้อ ถ้าจำไม่ได้ก็ เหลือสามก็ได้ ศีลสมาธิปัญญา นะศีลให้เราตั้งให้มั่น นะสมาธิให้เราตั้งใจ นะปัญญาก็พิจารณาอยู่เนืองๆในสังขารเรานี่แหละ นะเอาเพราะฉะนั้นก็ไม่ฝากมากหรอกคุณโยมวันนี้กี่ข้อวันนี้ นะสี่ข้อ นะอ่าลองว่าพร้อมๆกันเอาว่าตามก่อนก็แล้วกันเนาะ นะทางเสื่อมอย่าไปทำ
ทางเสื่อมอย่าไปทำ
ทางต่ำอย่าไปเดิน
ทางต่ำอย่าไปเดิน
ทางเพลินอย่าไปหลง
ทางเพลินอย่าไปหลง
ทางตรงให้รีบไป
ทางตรงให้รีบไป
เอาลองว่าเองหนึ่งสองสาม
ทางเสื่อมอย่าไปทำ ทางต่ำอย่าไปเดิน ทางเพลินอย่าไปหลง ทางตรงให้รีบไปเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นให้เราจำไว้ตรงนี้นะโยมทางตรงก็คือศีลสมาธิปัญญา นะ แล้วก็สติปัญญาญาณเนี่ยเป็นทางตรงให้เราเริ่มมาฝึกนะเรามีครูบาอาจารย์แล้วอ่ะท้ายที่สุด นะก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะจงมาปกปักรักษานะคณะของพวกเราให้มีแต่ความสุขความเจริญแม้คิดนึกปรารถนาสิ่งใดนะก็ขอให้ความสมมุ่งมา่ปรารถนาปรารถนามรรคก็ขอให้มาบันดลปรารถนาผลก็ขอให้มาบันดาล แม้ปรารถนาพระนิพพานนะซึ่งเป็นสิ่งที่เรามุ่งหมายมุ่งหวังคือความดับในจิตใจของ ทุกท่านทุกคนเทอญ
สา